ครับสวัสดีครับ FC ครับ มื้อนี้พ่อไสวก็สิมาแบ่งปัน ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ ให้กับ FC นะครับเริ่มมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 6นะครับเนาะวันที่ 6 ใกล้ฮอดมื้อฮอดเว้นเข้ามาแล้ว ก็เลยอยากมาแบ่งปัน ประสบการณ์ที่เดินทาง ไป หาตัวเลขต่างๆกับสำนักต่างๆหรือว่า หา ค้นหาหม่องใหม่ ไปเรื่อยนะครับเนาะ หาที่ใหม่ที่ นั่นไปเรื่อยก็เลยอยากมาแบ่งปันให้กับ FC ทุกท่าน ได้เอาไปพิจารณานะครับเด้อ FC ครับ ขอขอบคุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวย นะครับเนาะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆครับ มีโอกาสก็เลยสิแบ่งปัน ให้กับ FC เอาไปพิจารณานะครับว่าเมื่อวานนี้ คือวันที่5พ่อไสวก็เดินทางไปหลายหม่องหลายบอนอยู่ครับหลังจากยามมื้อเช้าไปวัดปูเททองแล้วครับก็เดินทางไปหา พระอาจารย์ต้อมนะครับไปหาจุดต่างๆที่ เฮา ได้ไปตามบอกเล่าของ FC นะครับหรือว่าตามบอกเล่าที่ ประสบการณ์ที่เคยไปมาเนาะครับเนาะ FC ครับเอามาเข้ารายการจังซี่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อมื้อนี้ก็ มาจะพาที่ก่อนสิออกเดินทางนะครับเนาะ ก่อนสิออกเดินทางไปสถานที่ต่างๆก็เลย อยากมาแบ่งปันให้จักหน่อยครับประสบการณ์เมื่อวานนี้พ่อไสวก็ไป หา พระอาจารย์หวังนะครับเนาะพระอาจารย์หวังที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในกรุงเทพนะครับเด้อ เพิ่นเป็นหมอดู นะครับเป็นหมอดูเป็น เคยให้โชค กับ FC หลายต่อหลายนะครับเนาะก็เลยอยากมาแบ่งปันให้ฟังกับพร้อมไปกับไปหา หมอธรรมอูดเพิ่นสิบ่เปิดตัวนะครับเด้อหมอธรรมผู้นี้ เพิ่นสิบ่เปิดตัวแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็น ยามวันพระเนาะครับเนาะยามวันพระวันศีลเพิ่นสินั่งอยู่บ้านเพิ่นกินข้าวกินปลาก็สิมีหมู่มาหา อยู่ตลอดเวลาอันนี้คือสิเป็นย้อนไปหา อาจารย์อูดอีกนะครับเนาะแล้วก็พร้อมมา เริ่มต้นจาก อาจารย์หวังก่อนนะครับเนาะเข้าไปขอโชคขอลาภกับอาจารย์หวัง ซึ่งอาจารย์หวังเพิ่นกะ ให้มานะครับเด้อ FC เป็นเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจ 20 หรือ 102 นะครับเนาะเพิ่นมั่นใจเลขตัวนี้เพิ่นก็เลยให้มาเมื่อวานนี้เพิ่นก็เลยว่าเอาสิทำนายดวงให้ลองเบิ่งนะครับเนาะให้พ่อไสวเอาไป เสี่ยงฝันไปเด้อว่าซั่นว่า พอดีเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ เพิ่นว่า ถ้าเสี่ยงฝันเบิ่งถ้าฝันเห็นเมียเก่าของเก่าบ้านเก่าอีหยังต่างๆครับ ก็เป็นว่าเลขเข้าแล้วนะครับเนาะเพิ่นก็ บอกว่า พ่อไสวนี่ อายุ84ปีสิตายเด้อครับเด้อ สิตายนะครับเนาะคือสิ ล่าโลกไปอยู่ <laughs> โลกใหม่ <laughs> เพิ่นว่าจังสั่นเนาะครับเนาะเอาตามความเพิ่นทำนายเอาพ่อไสวก่อนเนาะครับเนาะขั้นแรก นะครับเนาะ แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า หลายอย่างอยู่ครับกะสิ่งที่เฮาเว้าบ่ได้เฮากะสิบ่ได้เว้านะครับว่าสิเว้าแต่เป็นสิ่งที่ สามารถเปิดเผยให้กับ FC ฟังได้นะครับเนาะ เพิ่นก็เลยว่าให้จับ ไพ่มา คือเพิ่นเป็นหมอดูทางไพ่ครับหมอดูทางไพ่นะครับเนาะ เพิ่นก็เลยให้จับไพ่มา5ใบ กับ6ก็ใบง่วมอยู่ครับมีใบง่วมอยู่ใบหนึ่งนะครับตามทำเพิ่นทำนายกะใกล้เคียงหรือว่า ถือส่วนหลายถือครับเนาะอนาคตของพ่อไสวเพิ่นทำนายอนาคตเด้อครับเด้อเพิ่นบ่ได้ทำนายปัจจุบันเพิ่นบอกว่าอนาคตไปข้างหน้านะครับเนาะ ก็เลย เพิ่นเลยว่าอายุ84ปีพ่อไสวสิตาย FC ก็ เตรียมปากกาเด้อครับเด้อลืมไปว่าเตรียมปากกามาไว้จดไว้นะครับเนาะพ่อไสวอายุ84ปีสิตาย แต่เพิ่นบ่ได้บอกว่าตายมื้อใด ตายวันใดนะครับเนาะ บ่ตายยามเว้นก็สิตายยามคืนแล้วนะครับ FC <laughs> ระบาดด้วยหมายเลขคำว่าถ้าเลขที่ให้ไปนี่ถ้าเข้าเนี่ยสิฝันว่าเห็นแต่ของเก่าๆนะครับเด้อของเก่าของหลัง ก็สิเป็นเลขที่เข้าแล้วนะครับเนาะ เอาเตรียมปากกามาครับ FC ครับเตรียมปากกามาจดเอาไป เอาได้กันแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นว่า มี2มี4มี8มี5มี9มี9ลอตเตอรี่นะครับเด้อเป็นเลขลอตเตอรี่ครับเลขลอตเตอรี่นะครับเนาะ6ตัว เฮาสิตัดเป็น3ตัวก็ได้ครับเป็นอาจจะเป็นเลขท้าย3ตัวหรือว่าเลขหน้า3ตัวนะครับเนาะ คันมัก ก็จัดไปครับคันมักก็ตามนะครับคันบ่มักก็ผ่านได้อันนี้คือ แบ่งปัน ให้กับ FC โชคลาภนะครับเนาะเพื่อบางคนสิมีโชคมีลาภ กับพ่อไสวนะครับเด้อพ่อไสวอายุ60ถ้วนครับ61อย่างนะครับมา61อย่างนะครับย่างเข้ามาหลายเป็นไหนย่างบ่คือปีกนะครับเด้อ <laughs> อันนี้คือย่างเข้า61นะครับเนาะ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเดือนนี้เดือนยังครับตุลาบ่ครับ ก็สิประมาณ5 เดือนนะครับเนาะ60 ปี 5 เดือน เอาวันนำบ่ครับว่าต้องเอาวันหรอกนะครับเนาะ <laughs> ตัวสิฟังได้ก็สิเป็นหลายวันอีก248นะครับเด้อ599พอดีพ่อไสวกระไดมาพ่อไสวก็บ่ได้เสี่ยงหรอกครับเพิ่นว่าสิฝันจังซั่นฝันจังซี่เนาะครับเนาะก็เลยมานอนเมื่อคืนนี้ครับ นอนเรียบร้อยแล้วก็เลยฝันครับฝันว่าเมียเก่านะครับฝันเห็นเมียเก่า เมียเก่ามานะครับเนาะไปไสบุไปพ้อกันอยู่ไสบุ สิขี่รถไปไสบุนะครับเนาะขึ้นรถขึ้นเรือไปไสไหนบุ ขออนุญาตนะครับเด้อ FC รับสายจะข้าวก่อน นะครับผมเข้าต่อเนาะครับเนาะเมื่อกี้ก็ขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อที่มีเสียงรบกวน คือเป็นเสียง FC เพิ่น ฝากมาทำบุญร่วมบุญกับพ่อไสวนะครับเนาะณทางไก่ครับอยู่ทางศรีสะเกษเขามาต่อความฝันของพ่อไสวครับ ปกติแล้วพ่อไสวก็สิบ่กล้าแก้ความฝันให้ผู้ใดฟังหรอกครับเพราะว่า ย่านมันบ่ถูกเนาะครับเนาะแต่ว่าบัดนี้ก็มาคิดแล้วว่าถูกบ่ถูกก็คือสิบ่เป็นหยังเพราะว่าบ่ได้ สนับสนุนให้เล่นการพนันหยังจักอย่างอยากให้ฟังความฝันไปซื่อๆครับนะครับเด้อ FC จดเอาบ่ครับ FC จดไว้แล้วเนาะครับเนาะ4 248 599ครับ248599นะครับเนาะ จดไว้เรียบร้อยแล้ว คือความฝันต่อก็คือ มาเห็นกันอยู่ครับมาเห็นกันอยู่สิพาไปไสบุครับพาไปไสบุ ระบาดนี้ อันมีผู้ชายผู้หนึงมาถามพ่อไสวนะครับถามพ่อไสวว่าสิพากันไปไสพ่อไสวก็เลยว่าสิพาเมีย ไปทางใดบุครับ เอ้า เมียข่อยได้ดีว่าซั่นว่าเขาเจ้ามาทวงเอาครับ <laughs> เอ้า ก็เลยว่าเอ้าก็เลยถามผู้เมียนะครับว่าเอ้าเจ้ามีผู้เอาผัวใหม่เจ้าคือบ่บอกข่อยว่าซั่นพ่อไสวถามเนาะครับเนาะจะเป็นแต่ตัวตลกคือกันอยู่นะครับจำก็ฝันได้ได้จังซี่เนาะครับเนาะจำได้แบบ <laughs> นี้อันฝันอันอื่นก็บ่จำได้มาฝันจังซี่มันศูนย์นะครับมันก็เลยจำได้ <laughs> ศูนย์หมดคืนเลย แล้วว่าเจ้า อันเอาผัวใหม่เจ้าคือบ่บอกข่อยเจ้าเอาผัวตาเหิงว่าซั่นว่าเจ้าเฮ็ดจังซี่เฮ็ดได้จังไดว่าซั่นพอไหวว่าเนาะครับเนาะ เจ้าเฮ็ดจังซี่เจ้าเฮ็ดได้จังไดว่าซั่น ไปซั่นไปซะกับเขาซะข่อยบ่เอาเจ้าดอกว่าซั่นว่าพอไหวศูนย์เนาะครับเนาะ พอไหวศูนย์ไร ไปรอดว่าซั่นว่าก็เลยไล่หนีจักไปบ่ไปดอกครับความฝันก็เลยตื่นครับรู้แต่ว่าเจ้าของฝันว่าเห็นเมียเก่า เมียเก่านี่อาจสิเป็นเลขตัวเก่ามานะครับ FC ครับเพิ่นฝันให้มา599ครับ FC นะเพิ่นให้เลขมานะครับเนาะ248599สิพากันกลับไปไสบุครับสิกำลังสิขึ้นรถขึ้นเรือแต่งกับกระเป๋าอยู่นะครับ เขามีคนผู้ชายมาถามนะครับเนาะผู้ชายกับผู้นั้นก็รูปร่างอวบๆครับว่า อันสิพากันไปไสท่านว่าเอาข่อยสิพาเมียข่อยกลับบ้านคือว่าไปไสบุครับนี่แหละความฝันกับตรงนี้ก็จำบ่ได้มันสูญอะไรว่าเขาว่าเอ้า มันเมียเจ้าไหนเมียข่อยนะเขาวางสินะครับเนาะก็เลย ศูนย์หลายครับศูนย์ให้เมียหลายเมียผู้นั้นก็ เสียชีวิตไปแล้วนะครับเด้อเพิ่นบ่ได้มีชีวิตอยู่หรอกครับเพิ่นเสียชีวิตไปตั้งแต่ลูกชายพ่อไสวอายุได้2 ขวบ3 ขวบนะครับเนาะ แล้วก็มาฝันเห็นเพิ่นอีกครับ มาอีกแล้วครับ <laughs> ครับผมเอาช่วงนี้ก็เป็นช่วงทำบุญก็ทอดกฐินเนาะครับเนาะพ่อไสวก็สิไป2วัดมืออื่นไปวัดปูเททองครับมืออื่นครับเนาะวัดปูเททอง ก็เป็น วันที่9อีกก็ไปวัดโนนจำปาทำบุญทอดกฐินพ่อไสวก็สินะตั้ง ต้นของพ่อไสว ร่วมกับ FC นะครับเนาะที่เข้ามากันทุกคน เป็นร่วมบุญกับพ่อไสวมาพ่อไสวก็สิตั้งต้นต่างหากนะครับเด้อ ถ้ามืออื่นได้หลายบันไดก็สิร่วมก็สิอยู่ในต้นนั่นแหละครับเนาะก็สิไทยทำให้เบิ่ง ก็สิขอขอบคุณ FC ที่ร่วมบุญกับพ่อไสวมาตลอดครับ เสียเป็นต้นของFC เลยโดยเฉพาะเลยครับต้น FC โดยเฉพาะนะครับร่วมกันอยู่ในหันสิได้มากได้น้อยเท่าใดก็ ขึ้นอยู่กับ FC ครับ เฮาเป็นสะพานบุญ พ่อไสวเป็นสะพานบุญให้แล้วก็สิ ส่งสะพานให้ถึงที่สุดถึงฟังครับ ที่สร้างสะพานให้ถึงฟังให้กับ FC ทุกท่านครับขอขอบบุญขอบคุณเอามาบอกต่อแนวทาง ที่ ตัวเลขนะครับเนาะแล้วก็ความฝันแก้ไปแล้วก็สิจำได้บ่เพราะว่ามันยิบย่อยบ่ต่อเนื่องนะครับเนาะเอาความฝันเอาจ่อๆเลยว่า ฝันเห็นเมียเก่าคืออันผู้เพิ่นทำนายไว้หั่นนะครับเพิ่นว่าถ้าฝันเห็นเก่าของเก่าบ่เป็นบ้านเก่า สิ่งไหนต่างเก่าๆต่างๆเนาะครับเก่าคักอีหลีครับ เก่าจนตายป้าไปพุ่นแล้วนะครับเนาะอันนี้ผู้เมียผู้นี้นะครับ ตายป้าไปแล้ว ก็เลยเป็นตัวเลขที่บอกไปนะครับเนาะ คือสิจำได้เนาะ FC ครับตัวเลขที่บอกไปเนาะครับเนาะจดอีกทีนึงก็ได้ครับจดอีกทีนึงนะครับเด้อ เพื่อความมั่นใจนะครับ248599ครับ248599เพิ่นว่า84ปีพ่อไสวก็สิสิ้นอายุไขเนาะครับเนาะเฮากะสิถาเบิ่งไปถ้าผู้ เกิดก่อนก็คือสิ ดูถานะครับเด้อ <laughs> จะฝ้าวไปก่อนพอไหวว่า84ปีนะพอไหว สิได้ล่าจากโลกนี้ไปบ่นะครับเนาะเอานี่ก็ให้ตามไปครับตามเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ สำหรับผู้ที่เกิดมาแย่รุ่นสำหรับผู้ที่เกิดก่อนพ่อไสวก็ ถาเบิ่งพ่อไสวนะครับเด้อเพิ่นสิทำนายแม่นถึงบ่แม่นนะครับเนาะ <laughs> จะฝ้าวจากพ่อไสวไปก่อนครับ แล้วก็มี ปู่ที่อยู่ จังหวัดตากครับงวดที่แล้วเพิ่นให้มา379ครับ แม่นล่ะครับ379เข้าตั้งบนทั้งล่างแต่ของเพิ่นเป็นเลขวิ่งนะครับเด้อเพิ่นบอกหาตัวประกบใส่ แต่พ่อไสวก็เลยว่าเอาร่วมกันในบอนะครับเนาะคลิปที่พ่อไสวสรุปตัวเลขไปวันที่31นะครับนะก็คือสิจำได้379แล้วงวดนี้เพิ่นให้มาอีกครับ35 35นี่แม่นหาหยังพอไว้ก็จำหาบ่ได้เขียนไว้แล้วจักเอาไปทิมใส่ครับ แล้วก็ใกล้ๆมือก็สิสรุปตัวเลขอีกทีนึงนะครับเด้อแต่ว่าเอาไปก่อน35เนาะครับเนาะ แล้วบัดนี้พ่อไสวก็เลยไป วัด ไปหาอาจารย์อูดครับ อาจารย์อูดนี่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นหมู่เพิ่นมาบอกแล้วหมู่เพิ่นไผครับเพิ่นมีหมู่เป็นผีนะครับเด้ออาจารย์อูดนี่มากินข้าวนำเพิ่นทุกวันพระครับ กินยอดข้าวพร้อมกินข้าวพร้อมนำกันนะครับเนาะเลยมาให้ว่าเป็น157ครับ จำไว้เด้อ FC ครับจดไว้พร้อมๆกันนะครับส่วน วัด โนนสังไพครับที่ไปเห็นตัวเลขตัวนะครับเนาะต้นไม้หันกับเข่าครับเข่าเด้อครับเด้อ FC ครับแต่งวดนี้ก็บ่ทันได้ไปนะครับเนาะ ก็สิได้ซื้อน้ำไปถวายเพิ่นเช่นเคยครับ ก็สิเตรียมน้ำเตรียมหยังใส่รถไว้ตลอดนะครับเนาะเพราะว่าไปมันบ่ฮู้ว่ามื้อใดสิได้ไปคันมีโอกาสไปทางพุ่นก็สิแวะไปหาเพิ่นเลยนะครับเนาะเตรียมน้ำเตรียมหยังใส่ไว้ตลอดนะครับขอขอบคุณ FC ที่ เป็น น้ำเป็นหยังมาให้กับพ่อไสวนะครับเด้อ หลายท่านหลาย คนอยู่ครับพ่อไสวก็ทำธุระทำอนุโมทนาสาธุน้ำ ไปให้เรียบร้อยแล้วครับทำบุญไปเรียบร้อยนะครับแต่วัดแต่ละวัดละวัดบ่คือกันก็เหลือแต่วัดป่าสามกษัตริย์คือเมชีนะครับเนาะผู้เพิ่นถ้าเบิ่งถ้าชมอยู่ก็ว่าเพิ่นก็ ร่วมบุญมากับพ่อไสวหัน300 บาทก็ยัง บ่ทันได้ไปนะครับเนาะเขาคอยโอกาสอยู่ครับว่ามื้อใดเฮาสิมีโอกาสได้เข้าไปเพราะว่าต้องไปหาเพิ่นตอนบ่ายครับ ยามมื้อเช้าเพิ่นบ่ว่างครับแล้วก็สวดเสริมดวงก็คือกันนะครับเนาะ สวดเสริมดวงก็อยู่กับ แม่ครูหอมหวนนะครับเด้อ แม่ครูหอมหวนนะครับเนาะไปสิให้สวดเสริมดวงก็ติดต่อพ่อไสวมานะครับเนาะพ่อไสวก็เป็นธุระให้เช่นเคยครับขอขอบคุณส่วนตัวเลขหันก็จำได้เนาะครับเนาะ มีพระจากจังหวัดตากเพิ่นโทรมาบอกครับ335แต่ว่าตัวที่3มันจะเป็นหยังก็จำบ่ได้ครับเดี๋ยวสิถามอีกทีนึงนะครับเนาะแล้วก็กับอาจารย์อูด157นะครับเด้อเพิ่นก็ให้มาแล้วส่วนของพ่อไสวนี่คือมี84ครบอายุ84ปีจะตายนะครับเนาะแล้วก็มีเลขลอตเตอรี่เพิ่นบอกเขียนลอตเตอรี่ให้เด้อครับเด้อ248599แต่ว่าสิกลับไปบ้านครับสิกลับไปบ้านเนาะครับเนาะศูนย์หลายศูนย์ให้ คือสิบ่มีดอกครับศูนย์ครับเนาะคืออันมีกับบ่ฮู้จักคือกันเนาะครับมาอาจสิมีต่อท้าย90ก็ได้ครับ59 59ข้อหามันสิมาอีกบ่มาได้เบิดครับเป็นไปได้เบิดทุกอันทุกอย่างนะครับเนาะเอานี่ก็ขอขอบคุณ FC ที่ชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะขอขอบคุณหลายด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามครับ